สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนนะครับจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับในมวยไทย7สีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่2มกราคม2565นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับขอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดมากกว่านะครับ @muaydung และจะบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุดนะครับ 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทย บวกจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับโดยที่ทำการแข่งขันณเวทีอตก3นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV HD ช่อง36นะครับมาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับหรือว่าเหน่งทรัพย์ใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก้องพิภพ ส่งพล KNC นะครับหรือว่าสิทธิพนมทองพิกัด110ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์นี่มัน110ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องพิภพมา 110.4 ลด.4 นะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับส่งผลก้องพิภพดูว่าได้สูงได้ลอยกว่านิดๆนะครับเรทนะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์เป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับชกสม่ำเสมอร่างกายชกสม่ำเสมอเป็นประจำสม่ำเสมอร่างกายดูดีกว่านะครับไอ้เจ้าฝ่ายน้ำเงินก้องพิภพนี่ฝ่ายสุดท้ายชกไว้เดือนพฤศจิกายนปี63นะครับเหลือเวทีไป1ปีกับอีก1เดือนนะครับฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายของฝ่ายแดงประจำสม่ำเสมอมากกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเรทล่าสุดหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์เป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต ส่วนคู่ที่2นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือ Tomorrow Elite Group Academy นะครับหรือว่ารุจจ่าอากาศส่วนฝ่ายน้ำเงินชาติพิชิตสสต้อย8เร็วนะครับหรือว่าบ้านเจริญสุขพิกัด115ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดง Tomorrow นี่มา115ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพิชิตนี่มา 114.7 นะครับขาดไป.3 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เปรียบเทียบกันแล้วเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ Tomorrow นี่ดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับ เรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ Tomorrow เป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับวันนี้ดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้อยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วนะครับดูว่าชื่อกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะเสียเปรียบช่วงสั้นกว่านะครับเตี้ยกว่าแต่ชั่วโมงบินสูงกว่านะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง Tomorrow เป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้ว ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือบิลดินแสงมรกตหรือว่าสิทธิชาตรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับพิกัด123ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงบิลดินนี่มา123 22นะครับจุด7นะครับขาดไปจุด3นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศักดิ์เล็กนี่มา123ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยนะครับแต่ว่าดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับบิลดินนี่ได้สูงกว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงบิลลาดินเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับชนะรวด6ไฟเลยร่างกายดูดีกว่านะครับร่างกายดูได้เปรียบ6ไฟสุดท้ายนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิลลาดินแสงมรกตนะครับวันนี้ดูว่าร่างกายดูดีแล้วก็ฟอร์มสดด้วย6ไฟยังไม่สะดุดแพ้ใครเลยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะไปได้แบบสนุกนะครับเรท5-4อยู่ที่ฝ่ายแดงบิลลาดินนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงบิลลาดินแสงมรกต ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าวสุริยนต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตักศิลาสันติมวยไทยนะครับหรือว่าช5พยัคฆ์พิกัด141ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงธงสยามนี่มา 140.4 นะครับขาดไปจุด6ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตักศิลามา 141.3 ลดจุด3นะครับคู่นี้เนื้อตัวสวยนะครับมาสวยทั้งคู่เลยแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแล้วก็เคยที่สำคัญนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงธงสยามที่เอาชนะเบียดเอาชนะมาแล้ว1ครั้งท้ายๆแบบบุดหวิดเลยนะครับวันนี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับธงสยามนักมวยที่เคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวันนี้ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนตักศิลาไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงธงสยามนะครับมองไปที่ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับวันนี้ ชกร่างกายดูดีกว่าชกประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับคู่ต่อสู้เหลือเวทีไป1ปีกับอีก1เดือนนะครับร่างกายดูเป็นรองครับมวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีเลยนะครับทำการแข่งขันณเวทีช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.มาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านนะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับยังไม่มีมวยรอบให้ลุ้นกันนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงนี่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าสวิเศษกิจนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาลีห้างทองเมลดาหรือว่าสิงห์มาวินพิกัด123ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรวิเศษนี่มา124ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาลีนี่มา 122.9 นะครับขาดไปจุด1นะครับคู่นี้นะครับเนื้อตัวก็สวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษดูว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษนี่เป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับโดยมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับเฉียบเกียรติเพชรเป็นสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเลยครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงนะครับวงในขวางหน้านะครับปั้มตี รุนแรงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับศอกสวนอันตรายแล้วก็หน้าเสือดีนะครับเพราะว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาลีนะครับเป็นนักชกจากนราธิวาสนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัด หนักแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกบู๊ดุดันนะครับกระแรงกว่าสวนนะครับฟอร์มสดเลย5ไฟสุดท้ายนี่ชนะน็อกไป4เลยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอีก1ไฟนะครับเรียกว่า5ไฟสุดท้ายชนะรวดทั้ง5ไฟเลยนะครับยังไม่แพ้เลยแล้วก็ที่สำคัญเป็นการน็อกเอาท์ถึง4ไฟด้วยนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ เรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรวิเศษเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับไปปลายนะครับดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินเนี่ยหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับแต่ว่าถ้าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับไม่หลับไม่หล่นไม่นับไม่น็อกดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับอาวุธหลากหลายกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่นี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับแต่ต้องผ่าน3ยกไปก่อนนะครับไปปลายไม่หลับไม่หล่นไปปลายหน้าลุ้นนะครับเพราะว่าอาวุธหลากหลายกว่าที่สำคัญหน้าเสือได้เปรียบด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเลท 11-8 ครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือหยกคีรี TN มวยไทยนะครับหรือว่าเพชรทวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพรหมช5พยัคฆ์หรือว่าเพชรจักรจันทร์สิทธิ์สันติชัยนะครับพิกัด116ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงหยกคีรีมา 116.2 ลดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินพรพรหมนะครับมา 116.2 ลดจุด2เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยนะครับความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพรหมนี่ดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับได้เปรียบเรื่องสรีระเรื่องส่วนสูง ทางด้านฝ่ายแดงหยกคีรีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับโดยมีทางด้านนกน้อยสอพรเสน่ห์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีวงในคล้องรัดมัดตีรุนแรงเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพรหมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ท5พยัคฆ์นะครับจังหวัดปทุมธานีโดยมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชรินทร์มีจันทร์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมทางด้านฝ่ายน้ำเงินพรพรหมนี่เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ขวากับซ้ายเจอกันนะครับพรพรหมนี่ก็เป็นซ้ายจังหวะฝีมือนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายแม่นนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับอาวุธดูหลากหลายนะครับวงนอกนี่ดูว่าอาวุธดูเร็วกว่านะครับคู่นี้นะครับเรทแต่หลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดเสมอนะครับเสมออยู่ที่ฝ่ายแดงหยกคีรี TN มวยไทยนะครับคู่ขี้สูสีเลยคู่นี้น่าจะได้เสียนะครับแต่ว่าผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพรหมช5พยัคฆ์ดูว่าวันนี้ดูได้ยาวกว่าได้สูงกว่านะครับได้ลอยกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนะครับอาวุธวงนอกดูว่าทางด้านพรพรหมนี่อาวุธเร็วกว่านะครับวงในอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวงนอกนี่ดูเร็วกว่านะครับต้นๆนี้อาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนชิงทำก่อนนะครับต้นๆน่าจะนำไปก่อนไปปลายป้องกันตัวดีๆนะครับเก็บกันดีๆก็น่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านเหนือคีรี TN มวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพรหมช5พยัคฆ์แต่ว่าเรทเปิดเสมอแดงหยกคีรีนะครับอยากให้ลองไปที่ฝ่ายน้ำเงินพรพรหมช5พยัคฆ์ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือ8แสนเล็ก PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าราชานนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด ET ปตททองทวีหรือว่าเพชรสมนึกนะครับพิกัด140ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดง8แสนเล็กมา140ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด ET เมื่อช่วงเช้ามา 140.6 ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้เนื้อตัวมาก็ใกล้เคียงกันนะครับสูสีเลยนะครับเนื้อตัวมาสวยนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ8แสนเล็กได้เหลื่อมนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับ ทางด้าน8แสนเล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสียเกมนะครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับหมัดหนักศอกคมบู๊ดุดันกระแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อก ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด ET นี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดิมทีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับก็ใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักต่อที่ทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะครับ เป็นมวยขวานะครับทางด้านยอด ET เป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงวงในไล่แขนขวางค้ำแทง ดันแทงยัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็3ฟอร์มสุดท้ายนี่ฟอร์มสดนะครับดูว่าร่างกายดีมากๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง8แสนเล็กนะครับเปิดต่อรองนะครับเปิดใครต่อรองก็ถือว่าคู่ขี้สูสีอีก1คู่นะครับเรทล่าสุดหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดใครต่อรองนะครับก็ต้นๆทางด้านฝ่ายแดงครับอย่างที่แจ้งเอาไว้แล้วว่า8แสนเล็กประเภทหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับ ต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากเลยนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับยอดอีทีโดยเฉพาะเข่าในนี่ดูว่ามีเยอะกว่าแน่นอนนะครับ8แสนเล็กนี่อาวุธหนักแรงวงในมีน้อยไปหน่อยนะครับไปปลายถ้าไม่หลับไม่หล่นผ่าน3ยกไปแล้วนะครับคู่นี้ก็อยากจะให้ลองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด ET ปตททองทวีดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในมีเยอะกว่านะครับน่าจะเบียดชนะคะแนนทางด้าน8แสนเล็ก PK แสนชัยมวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้อยากให้ลองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด ET ปตททองทวีลุ้นท้ายๆนะครับถ้าไม่หลับไม่หล่นไปก่อนผ่าน3ยกน่าลุ้นท้ายๆครับ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ไลท์เวท135 ปอนด์เวทีช่อง7สีด้วยนะครับมาดูที่เจ้าของแชมป์ก่อนนะครับฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับหรือว่าเดียเกียรติเพชรนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับนักรบแฟร์เทคหรือว่าแก่นสวนศศิประภายิมพิกัด135 ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเหนือธรณีก็มา 135.8 ลด 0.8 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนักรบนะครับมา 135 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนักรบจะได้เหลื่อมนะครับได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะครับเดี๋ยวแล้วก็มีทางด้านเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการและมีเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนะครับดักเตะดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดจุกจิกนะครับเจ้าบ้านนะครับลุ้นเสื้อสามารถด้วยนะครับวันนี้หน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ดูได้เปรียบนะครับชกที่ช่อง7สีนี่ไม่แพ้ใครนะครับมา6ไฟแล้วนะครับไฟนี้จะเป็นไฟที่7เป็นไฟชี้ชะตานะครับถ้าชนะไฟนี้ก็จะชนะครบ7ไฟนะครับก็เท่ากับตามกติกาที่จะคว้าเสื้อสามารถมาครองนะครับวันนี้เท่ากับว่าทางด้านเหนือธรณีนี่ได้ลุ้นทั้งการป้องกันแชมป์แล้วก็ได้ลุ้นเสื้อสามารถด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนักรบนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์นะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเปรมเสี่ยบรรจงบุษราคำวงนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมเลยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงกระแลกก้าส่วนบู๊ดุดันเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้ทางด้านแก่นสวนก็ ฟอร์มก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างนะครับแต่ว่าเรื่องบรรยากาศหน้าเสือก็อย่างที่แจ้งมาแล้วนะครับทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ลุ้นเสื้อสามารถด้วยนะครับก็เท่ากับว่าแรงจูงใจของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีดูว่ามีแรงจูงใจค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มากกว่านะครับกำลังใจมีเยอะเลยนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือธรณีนะครับเจ้าของแชมป์แล้วก็ลุ้นเสื้อสามารถด้วยเป็นต่ออยู่ในราคา2-1นะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือธรณีต่ออยู่ที่ 2-1 นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับวันนี้กำลังใจมีเยอะเลยนะครับลุ้นเสื้อสามารถและก็ลุ้นป้องกันแชมป์ด้วยนะครับเกียรติยศแห่งวงตระกูลแล้วก็ค่ายมวยด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับพร้อมกับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จพร้อมกับคว้าเสื้อสามารถ ได้อีก1รางวัลด้วยนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับเรทเปิด 2-1 คอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับมวยชอบที่ศึกมวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4คู่เอกนำรายการนี่เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับเรท 2-1 นะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4ฝ่ายแดงนะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขกับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับแล้วก็ขอคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ